สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่ดอกไม้ไปข้างหลังเนี่ย ทั้งสามเลย
เอา
เอาไว้ตรง ตรงหน้าห้องครัวมันจะมี
อันนี้นะ FC บอกว่าขอ สักภาพหนึ่งหน่อยครับแม่แป๊บนึงเดี๋ยวแม่เซลฟี่กับบอสได้ไหมครับ
อ๋อโอเค
โอเค
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ว่าไม่รู้
ใช่ใช่แต่ว่าเขาขอ
ใครอ่ะใครนะ
จากพี่นุชค่ะ
อ๋อ ไม่ใส่ละแม่
เอา แป๊บนึงค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
ถ้าอยู่กับเมียมันก็ไปใส่
ได้ภาพหนึ่งอยู่
โอเค
โอเคค่ะ
อะไรนี่
ไลฟ์สดครับ
อ้าวไปสวนใน TikTok ตี
ใช่ครับ
เอาเสียฟ้าไปเอากล้วยอะไรไปตั้งปิดตรงไหนเนี่ย ใช่ใช่อันเดียวพอก็ได้ สองก็ได้
บอสหล่อครับบอสหล่อมีคนบอกว่าหล่อเกิน
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องคืนนี้พร้อมพาร์ตี้หรือยัง
หล่อ
หล่อเกิน
หล่อเกินบอกบอสบอสหล่อเกิน
ใช่ พูดอะไรเป็นอย่างคือเป็นอย่างสั้น ได้ปะนี่
ได้บอนีจะเดกันเลยออกก็ถามว่าได้บอนี
ได้นางเงือกปลาส้ม
จบ แซลมอน
โอ๊ยน้องแซลมอน
แซลมอน น้องแซลมอน หรือว่าจะเอาคลุมชุดไหนดีคะเอาเสื้อคลุมหรือ
แม่มันก็ไปตกไปท่นนี้เลยล่ะ
ในไลน์ได้อยู่ในไลน์ได้ไม่อ้วนมาก
ไม่มากเท่าไหร่พอได้อยู่
สามารถแต่ลูกหลานเขารวย
รวยอย่าง
เขารวยจะชอบอ้วนไง
อ๋อ สวัสดีนะครับเด็กไม่บอนี เด็กไปจะเกินไปไหมนี่ ข้างหลังเด้
ครับสวัสดีครับ
พี่คนที่อยู่อุดร
บอส
ชื่ออะไรนะที่
บอสขา
จ๊ะ
มาแล้วครับ70ดื่ม
ปาดของใครนี่70ดื่มนี่
ของแบรนด์โซสนับสนุนบอส
อ๋อ support น้องๆใช่ไหม
โอเค ค่ะใช่ค่ะ
คนที่ ถูกเลือกเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ก็เอาบุญ
น้องชายน้องแมทน้อง เล้ง ฉันเพิ่งรู้แล้วนี่ว่าเธอเป็นน้อง เล้ง เป็นบอ ป้างัวตัวหูสูไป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 เชิญครับไปกินอะไรมาปากมันยับยับ เอาดิ โอ้ยแต่มันดำมันเหลี่ยอย่างเนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้สวดเด้อไปเด้อนะ อันนี้ไม่แต่งหน้านะครับ เดี๋ยวกำลังจะแต่งทีละคน ป๊าดหนุ่มฝรั่งเศสไหม ป๊าดอันนี้หนุ่มยังนี่ เขาฝรั่งเศสเราประเทศอะไรนี่โอ้ย
อันนี้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเทศป๊าป๊าบอก เทศป๊าป๊า เทปป้านะพี่น้องสวัสดีนะครับพี่น้องใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ว่าพี่น้อง วันนี้มี influ จะมานะครับพี่น้องเราติดตามเพื่อจะมาร้านเฮ้า บอกเลยว่าเพื่อตามหลายร้านมากนะครับเพื่อนจะมาจองตัวไว้แล้วล่ะเพื่อนจองตัวเข้าไว้แล้วล่ะพี่น้องไอ้ตัวยังนี่โตหน้าเหรออันนี้เป็นแผนกรับแขกบอก
รับกับรับวะ
รับให้แน่โอ้ยว่ากระได ก็เฮ็ดอะไรอาชีพแน่เฮ็ดแต่เต้นแต่หนาอะไร เฮ็ดก็ไม่ใช่แซมนั่นน่ะปล่อยอาชีพนะ เอ้าเขายังไม่ให้บอก
ยังไม่ให้
แม่เสื้อฟินเรา มีใครมี เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวสั่งรอบสองค่ะ
เอารอบนี้ไม่มีหรอในดูสิ อ๋อ
สวัสดีครับ
เจ้าไหนนี่เก๊กดื่มอยู่มั้นี่
200 200ครับ
โอเค ลองไว้ดื่ม อันนี้เดียว
พันดื่มพันดื่ม
พันดื่ม พันดื่มนะครับ พันดื่มก็อยากแพ้กล่องจากเบอร์ก่อน เช็ดเขามีเบอร์กันแล้วนะนี่แต่ว่าวันนี้เสื้อกับเบอร์มันลายเขาหากันเนาะมันเรียกเรียวเห็นเบอร์กันเลย โอ้ยตั้งไหนล่ะ จะไม่ได้รู้สึกมันขึ้นมันที่ นี่นะครับโอ้47วันนี้47ก็มีหัวใจ47ก็มีหัวใจนะครับอันนี้77 มื่นตาเนี่ย มื่นตาเนี่ย โอ้ เลยเหรอ ท้ายพี่น้องเก่าๆเลย เลขสวยมากอันนี้06 06พี่น้อง อันนี้ลูกครึ่งจีนป่ะเนี่ย ผมขาวผมหงอกไปเถอะแม่เคยเห็นหน้าเห็นตาน้องยังนี่
ไม่คุ้นเลยน้องมาใหม่
น้องมาใหม่09เบอร์ดี้พะนะโอ้เนาะมีหมูมีอย่างเนาะ เขามีหมูมีอย่างเนาะ ไฟสอนคิวเจ้าแม่คิวมันถ้ามันคิ้วสวยขนาดนี้นะ เป็นคนที่แบบคิ้วโดดเด่นมากอันนี้ไปกินอะไรมานี่
ข้าวมา
โอ้ยปากมันหยาบหยาบ
ไก่มา ลากไปกินใต้น้ำด้วย
นั่น
ว่าไป
ทรงผมนี้เธออาจจะเป็นทรงผมที่ต้องแบบตัดประจำนะเพราะมันจะจดจำมีคนเดียวที่ทรง มีคนเดียวมั้งในร้านที่ทรงนี้
F22 3
อันนี้อะไรเนี่ยเทสจีนบอก
นี่จีนนะ
โอ้ เขาให้เลือกงาน
อ๋อ
ก็จะเห็นกล้อง เอาบอก FC โลก
รักเต็งนะครับเจอกันนะครับ Fin club นะครับมาได้นะก่อน3 ทุ่มเด้อจ้ามาเอาโตก่อนเด้อ รักนะเต็ง
เออเหมือนแรงบอกกันเสียด้วย
โฟกัสที่ไม่ใช่ชื่อกล้องนิคอนนะครับแต่เป็นโฟกัสที่ LD
หมู่บ้านมันคือบอกกันสิวะ เมื่อนี้ก็ถือแป้งถือยังกับไปนอนนอนนี่นวลเนาะ
เจอกันนะครับ
พี่น้องเขามีขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์พร้อมด้วยครับเรามีขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ด้วยนะครับใครที่อยากซื้อบัตรจองตั๋ว ดู live stream นะครับพี่น้อง
โต๊ะวีอ่ะ
อ้าวบอสของเรามาแล้ว
TikTok หรอสวัสดี TikTok นะ
ของร้านของร้าน
เอาร้านค่ะ
TikTok TikTok
ให้เปิดการมองเห็นหน่อยค่ะ
I love TikTok I love I love TikTok I love TikTok ก่อนแย่
อะไรต่างๆอะไรต่างๆ
เยอะไหม แม่ TikTok นะแม่รัก TikTok แม่รัก TikTok ได้ไหมบอก
ไม่ไอ
ที่ขายผ่าแม่ที่เราขายผ่านะแม่
ให้เห็นให้ AI จับได้ไหมตอนนี้ 86คน
จับได้ สงสารอยู่
ฟินข่าวขอนแก่นนะครับฝากติดตามหน่อยนะคะ
ฝากติดตามเมื่อนี้เอามาเล่นสงกรานต์พี่น้อง เล่นสงกรานต์แบบ เสียวๆอ๋อ
อะไรคือเซลเซลคะบอส
ยังไม่เปิดการมอง ยังไม่เปิดการมองเห็น
เสียงเพลง
อ๋อ
มาม่าเสร็จแล้วหรอแต่ว่าแต่ชื่อมาม่าวันนี้น่ะ
เอา เดี๋ยวไป
บอสคะเขาถามว่าอัน
ให้คนออกมา
จะมาแพ้ชุดพิธีกรไหมนะคะ
นี้เบอร์ไหนคะนี่
เอา
ปลาต้องปลาแซลมอน
เบอร์ไหน
ให้น้องๆแต่งตัวออกมาก่อนมันจะไปอ้วนลวกกัน
เบอร์ไหนคะนี่เขาถามเบอร์ไหนคะเนี่ย
วันนี้จะขึ้นถ้ามี500ดื่มมันจะขึ้น
อ๋อ
พูดแล้วนะเขาพูดแล้วนะ 500 ดื่มนะคะ
ก็ ใช่ไง 500 ดื่มถึงจะขึ้นเพราะเราจะหาเงินเขาเราจะหาเงินเข้าร้าน
อันนี้เบอร์ตองค่ะ
บอสบิ๊ก500ดื่มนับหนึ่งอ่ะบอสบิ๊ก500ดื่มนับสองอ่ะ
รับสอง
แต่มันต้องมีคนเริ่มต้นเด้
อ๋อบอสเปิดสัก
เวลา
เปิดสักร้อยบอส
กลับมาว่าถ้ามีคนเริ่มต้นมา500จากคนนี้ถึงจะขึ้นไปยืน
อ๋อตอนนี้100ท่านมาแล้ว100ท่านมาแล้วมา
ป๊าดแล้วเราวันนี้
ให้ TikTok ไลฟ์เปิดการมองเห็นหน่อย
ป้ายพูดนี่ขึ้นมาสูงอาดหลาดครับเนี่ย
นี่ดิ ก็อยากไก่นั่งเลยกูรู้สึกกูพ้นแค่ตลอดเวลา
มาเตยสำไร
เออซ้ำกันดูนี่มะ ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
อาตามเตยยัง
ไม่บอกไปอ่านคอมเมนต์เอา
500ดื่มต้อง
งอสมองเหรอไหนเอา ศูนย์เจินเพลิน
ในห้องแต่งตัวอ่างไหมคะคนเยอะไหมคะห้องแต่งตัว
อ่างมากอ่างมาก
อ๋อมี
ใน60น่ะ
สองตัวขาล่าง
60น่ะแจ็คดื่มหรอเมื่อกี้เนี่ย
เจอแล้วบอกครับ
ป๊าดเทสระบบไปเฉยนี่หรอ20,000ได้นี่ อย่าลืมนะครับ 60ลูกครึ่งประเทศอะไรนะ
พาไปดูเด็กๆได้ไหมอ่ะ
อังกฤษเลยนะครับอันนี้ล่ะฮะ
29ครับผม
ไปเต้นรถแห่ทำไมขอถามก่อนอันดับแรกเราเป็นดาราแล้วนะ เขาเป็นดาราเหรอดิเขาจะเป็นทหารเต้นไปทั่วประเทศอะไรเด้ อ๋อนานทีโอ้นานที ไม่ดำดอก ได้ วันนี้จะเอากี่ดื่ม80มือนี่เห็นปะตั้งเป้าหมายเนาะโอเค วันนี้ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่ครับ โอเคโอ้ประหยัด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 ใช้สอยแล้วนี่ ดูนะครับเขามีเอกลักษณ์เขามีลายมีอย่างสำหรับผู้ใดมักสักลายมาเบิ่งเอา ฟินขับนะครับแสดงกรุณาแสดงบัตรประชาชนประชาชนประชาชนดูแลก่อนเข้าร้านนะครับ ร้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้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 นี่นะครับร้านเรา มองจอดห้องกับผู้ละจอดเลยมองจอดอึดไม่อยากจอดเลยที่จอดได้เป็นร้อยคัน มองจอดไม่อึดไม่อยากนะครับอันนี้ ทางเข้าร้านนะครับว้าว คืนนี้นะครับตัวท็อปมาแล้วนะครับตัวท็อปมาแล้วพี่หน่อย นี่ตัวท็อปมาแล้ว ตัวท็อปมาแล้ว นี่ตัวท็อปใหญ่ นี่ ตัวใหญ่ใหญ่เบอร์ทุกคนล่ะท็อปเบอร์ทุกคนล่ะคุณอันนี้ไอ้เต้าไฟฟ้าไอ้เต้าแม่เหล็กดูดดึงดูด ไอ้เต้าดูดตับ ฟินขับเนี่ย ฟินขับทำถึง พนักงานเรารถอยู่ไหนเนี่ยไม่ไปส่งข้างหลังค่ะแม่
โอ้ไม่ค่ะพอดีเป็น VIP
อ๋อตายล่ะ อันนี้ตัวท็อปมาแล้วนี่ป๊าด อันนี้ตัวหล่อตะโกน อันนี้หล่อตะโกน อันนี้หล่อแบบ ไทยๆ อันนี้แบบคอเรีย อันนั้นแบบไทยบ้าน อันนี้แบบเกาหลี อันนี้แบบไทยแลนด์ อันนั้นแบบสรังเฮโย สรังเฮโย มองจอดบื้อพี่น้องจอดเป็นรอยขั้นจอดพุ่นจอดเลยจอดหลักยางมาพุ่นไปจอดพุ่นจอดพุ่นเลย ฟินขับนะครับ บาร์โฮสที่คุณใฝ่ฝันนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของคุณถ้าคุณไม่เปิดประสบการณ์วันนี้คุณจะเปิดวันไหนอีกสักหน่อยคุณก็ชี้แงแก่แล้วคุณไม่มาสนุกวันนี้คุณจะมาสนุกวันไหนคุณชี้แงแก่ก่อนสมบังเอิบอยู่ ผู้ใหญ่บ้านไฟแนนซ์ยินดีต้อนรับ ผู้ใหญ่บ้านไฟแนนซ์ยินดีต้อนรับมาเล่นสงกรานต์ด้วยกันคืนนี้นะครับที่นี่นะครับผมบอกเลยว่า โต๊ะเราสามารถจองได้สำรองจองที่นั่งได้นะครับ คุณไม่มาเสียวันนี้คุณจะไปเสียไหนคุณเดี๋ยวอีกสักหน่อยคุณก็ไปทางเขาแล้ว ใครนี่